สวัสดีครับ มาเจอเฮียเหน่งนะฮะเจ้าภาพใหญ่จากจังหวัดระยอง ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มีเกียรติมากฐินที่วัดปะเดาปีนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่า ญาติมากันเยอะเยอะเลยครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณนะฮะที่เฮียเหน่งนำกฐินมาให้แก่ชาวอำเภอบ่อไร่ที่วัดปะเดานะครับ
รู้สึก ขอบคุณมากครับ ด้วยความยินดีครับ
ครับสาธุสาธุครับ
ลงทานีก็ ลงการครับเชิญด้านบนเลยครับไปช่วยกันยกพุ่มลงมาก่อน
ไม่ใช่คณะกรรมการก็ได้นะครับ
ใช่ทุกคนนะทุกท่านเลยครับไปช่วยกันก่อนครับเพราะว่าบางท่านนะ
ครับ
สงสัยไม่ทานหมด
รู้สึกว่าทานจะหมด หรือว่าคนพูดจะหมดทาน
เอาเดี๋ยวครับชะลอไปหน่อยครับชะลอไปหน่อยครับ
ชะลอคนด้านหลังด้วยนะครับ
พุ่มยังอยู่ข้างหลังนู่นเลยครับ
ถอยยังอยู่ยังออกไม่หมดนะครับพุ่มยังอยู่
ถอยครับ
นะครับ ตอนนี้ ขบวนกฐินของวัดปะเดานะครับ ก็เริ่มแห่แล้วนะฮะ
รับกันเต็มหมดเลย
ดูนะครับ
รถเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรถยังออกอีกนะครับรอสักครู่นะครับสำหรับรถแห่นะครับ
โอ้ยจะรอเรา
อ้าวมาเจอน้องน้องสาวมอนมากล้องหน่อยเร็ว
ที่ว่ามาเด้อ
จุกรูจุกรู หลบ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 
วันนี้เราหน้าตาแจ่มใสกันทุกท่านทุกคนนะครับ
ใช่ คนอุ้มไปลำทั้งหมดแล้ว
คนอุ้มลำหมดเลยเหรอครับ
ลำหมดเลย เอามาแล้วครับเดินท่านอ้วน อ้วนพอกับผมนี่แหละ
ตอนนี้รถขยับได้แล้วนะครับรถขยับได้เลยนะครับรถขยับได้เลย
ครับ เราได้ปลื้มใจแทนท่านเจ้าภาพนะครับผมวันนี้
ดีใจแทนชาว
ครับแล้วก็ท่านที่ร่วมกันทุกท่านนะครับผมเพราะเป็นอะไรครับกฐินสามัคคี
สามัคคี
ใช่
โอ้ดีใจเหลือเกินวันนี้พี่น้องชาวมอญเราแต่งตัวกันสวยกันทุกท่านทุกคนเลย
เอ้า ไหน ใครอยากได้บุญเยอะๆขอมือหน่อยเร็ว โอ้โหกันหน่อยโห โอ้เธอน่ารักและตอนที่เราสัญญาชะงักเมื่อเธอมองมาสายตาสะกด เหมือนต้องมนตรา ปากกาอยู่ไหนให้เอามาวงถ้าใครไม่ลงก็คงไม่รู้ก็เธอมาดู และยังน่ามอง มันแป้งผู้ไทยลันเนาะไว้ข้างในแล้วดี รักเราไม่เคยใครนะ อย่าไปน่ารักกับใครจริงนะไอ้ตาของฉัน ว่าเธอที่สุด number one หวานใจ หยุดความน่ารักได้ไหม เดียวฉันหน่อยแล้ว แล้วเธอจะเปลี่ยนลบใจใครให้เธอเป็นหนึ่ง
นะครับ ต้องบอกเลยว่าวัดปะเดา สุดยอดคนเยอะจริง ๆ นะฮะ ยิ้มหน่อย คนเยอะจริงๆครับ โบสถ์แทบแตก
อนุเคราะห์นะครับจากท่านพ่อแม่พี่น้องที่ทานกันแล้วนะครับ ก็ช่วยเก็บสิ่งของต่างๆของท่านนั้นใส่ถุงดำด้วยนะครับ เพราะว่าเรายังมีอีกหลายท่านที่ยังไม่ได้ทานเนาะถ้าท่านไม่เก็บนะครับของมันก็จะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ
ครับผม
ท่านมาทำบุญด้วยใจแล้วก็มีของมานะครับสำหรับโรงทานทุก
การท่านเนาะถ้าท่านหมดแล้วก็
แล้ว
ครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวก
ถุงได้ไหมเอาไปใส่ของ ถ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สงสัยจะกลับไปไม่ได้ผูกพระโบสถ์
เป็นไงวันนี้คนเยอะไหมครับ
โอ้คนเยอะมากครับผมครับดีใจฮะดีใจครับ
วันนี้เราก็อิ่มบุญ
โบสถ์แทบแตกอ่ะเยอะจริงเลยครับ
มีหลายๆโรงทานเนาะ
ดีใจครับ
โอ้โห
ที่เอาของมา
ขอบคุณ
สุดยอด
ให้ทาน
ครับครับ
ใช่ครับเอาเบาๆกันหน่อยครับหล่นแตกก็เสียหายครับ
ครับผมครับ
ครับผม ขอบคุณมาก
แล้วปีนึงมันมีหนเดียว มีหนเดียวจริงๆไม่ได้ไปร่วมกับเขาสักรอบนึงสวัสดีครับคุณพี่บาเบโอ้โหเป็นสาว
สนุกไหมเมื่อคืนน่ะ
ขึ้นเหมือนกัน
สาวขึ้นแล้วก็สวยขึ้น
ใช่
แกยังไม่
โอ้นี่ก็ยังมีเลยเขาบอกว่ามีสามแข็งแรง
ไม่ไหวแล้ว
ลุยเลย
กองทัพต้องเดินได้ท้อง
นะระยะที่สามทั้งแข็งทั้งแรงไม่แข็ง ไม่มีเลยแย่เลยตอนนี้มี ตอนนี้ลูกหลานดูแลกันอย่างดีนะครับตอนนี้โรงทานเปิดแล้วเปิดตั้งแต่เช้าแล้ว
ครับ เอากองกฐินที่ยังอยู่ที่โรงทานตอนนี้ยกไปที่ศาลาได้เลย
ใช่ครับใช่
เนาะเราจะมีการกล่าวคำถวาย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์เนาะประชาชนเจ้าภาพกฐินทุกท่านที่ยังตั้งอยู่ที่ศาลาทานทุกโรงทานผมคิดว่าคงเดินกลับบ้านไม่ไหว
ท้องแตก ท้องแตกแน่นอน
ใช่ครับโอ้โหอาหารมากมาก
ครับ
เจ้าภาพโรงทานก็เยอะ
เห็นไหม แล้วไม่แก่ได้ยังไงเนี่ยฉันเนี่ยไม่ใช่เธอ เอามาอีกแล้วครับอะไรไม่รู้
น้องเด็กเยาวชนนะครับโยชิมาเลยจ้ะ
เอามาดูช่วยไปช่วยกัน
ใช้แรงงานอย่างคุ้มค่า
ไปตรงไหนครับตรงไหน ตรงนี้นะ แม่ เรายกมือเดียวทำมันยังกับมือเราดีงั้นแหละ
แข็งแรงครับพี่ด่านลานั้น
ตอนนี้
ถวาย
ใช่ตอนนี้ลงทานทางด้านนี้ซูชิ นะมันยังมาจากญี่ปุ่นครับมาจากไหนเนี่ย ฮะ อยู่เรานี่เอง
เรานี่เองครับ
มาอีกแล้วครับโอ้โห ขยับหน้าเลยครับขยับไปจอดนู่นเลยครับข้างใน มาอีกหนึ่งคันแล้วครับ จากไหนครับเนี่ย ปะเดาอีกแล้ว เจ้าภาพมาอยู่หน้ามาตามมา
มาเจอรถช่องครับ
ไม่ไหว ไม่ไหวก็ช่วยไม่ได้ทหารไปถือ องค์กฐินแล้ว
อร่อยครับรถช่องครับ
ตรงไหนว่างตรงนี้ว่างไหม
โอ้โห
เอาไหม เอาเนี่ยนะ
พวกสาวด่านชุมพลนะ โสดครับโสด
เอาตรงนี้ว่างวะ
โอ้โห มาไงเนี่ยโอ้โหเจ๊หมู
ขอโทษค่ะ ดูสิเนี่ยมองตาใหญ่
โอ้ สามเราลงหมดไปแล้ว ไวซะเหลือเกิน
เอาจ้าจ้าจ้า
คุณพี่สว่างวันนี้นี่ มัวแต่ไปทำบุญนะ
เอาอะไรมาแจกครับเอาอะไรมาแจกครับ
ดีโดครับดีโด
ดีโดดีโดนะฮะโอ้สุดยอดครับ
ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับที่มาเป็นนะครับเพื่อที่จะกล่าวคำถวายองค์กฐิน
ที่มีเขาเรียกจิตศรัทธาตั้งแต่แรกนะครับที่จะไปร่วมกันถวาย ผ้าพระกฐินนะครับแล้วก็ งานนี้นะครับ มันจะเสร็จไม่ได้ถ้าไม่ได้ทุกท่านมา
เราร่วม
มิ้นเอาอะไรไปแจกขนมนะขนม โดนัทมาแจกนะฮะทีมน้องมิ้นนะฮะหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ศาสนสถานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัดหรือจะเป็นของศาสนาใดก็ตามถ้าไม่มีพุทธศาสนิกชนทำหรือศาสนิกชน ร่วมกันทำนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เจริญมันจะเป็นวัดร้าง อะไรนะ ไอ้ที่ทำพิธีต่างๆมันก็จะล้างไปหมดแต่ของเราที่ทำให้เจริญ
ลูกสาวน้องหลง
ลูกสาวกับลูกชาย นะครับเสื้อแดงกับเสื้อเหลือง
มารับลูกด้วยนะครับรับลูกด้วยตอนนี้กำลังร้องไห้อยู่
ร้องไห้ใหญ่แล้วโอ้โหหนูแล้วใจเย็นไม่ต้องไปต้องอยู่ แม่มาเดี๋ยวแม่มา แล้วมา บอกเขาไปหาอาหารให้ ไปหา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พัด นิดเดียว ใช่ครับมือไปนิดเดียวหากันไม่เจอ
คนเยอะคนเยอะ
ตั้งใจทำไปพี่น้องกู้ภัยทุกท่านนะครับก็ต้องวันนี้เหนื่อยๆนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะเหนื่อยพอสมควรนะทุกเหน็ดเหนื่อยใช่
ขนมอะไรเนี่ย
เพราะฉะนั้น บุญอะไรก็ตามที่ได้ทำในวันนี้นะครับขอให้
เหรอ
มีส่วนนะทุกท่านนะครับ
สุดยอดอ่ะแปลกดีอ่ะ
ได้บุญกันทุกท่าน ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะมาทำงานเดี๋ยวเลิกงานแล้วก็เรามาเป็นระยะระยะ ตอนนี้อันไหนที่หมดแล้วก็บอกนะครับไปช่วยขนเอาไปใส่รถได้
ตอนนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ทานแล้วช่วยกันอำนวยความสะดวกในของท่านใส่ถุงดำ
ครับเป็นธรรมดาครับวันนี้งานบุญจะมองท่านใดก็มีแต่รอยยิ้มครับแม้แต่ ท่านที่นำโรงทานมาก็ต้องยิ้มครับถ้าใครยังไม่ยิ้มต้องแช่งนะครับแช่งให้ฟันหลอ
ท่านพิธีกรก็เริ่มทำหน้าที่ผิดแล้วตอนนี้
นะ อ๋อคอแห้ง
คอแห้ง นะครับเพราะนำคณะจากระยองมาร่วมกันเป็น
ท่านที่ไปร่วมไม่ได้ มากเลย
ลอยกระทง
ใช่
นี่คือเป็นเราทำกิจกรรมอย่างนี้ทุกปีเหมือนกับวัฒนธรรม
ใช่เขาถวายประมาณนี้10 โมงเหมือนกัน นะถวายประมาณ10 โมง ก็ใกล้เวลาแล้วนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ทาน
ไม่มีหมดวันนี้
ครับไม่มีหมด อดไม่มีกระทงลงไปครับร้านค้าขายเกลี้ยง ได้ครับ
ใครที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าภาพกฐินที่วัดใหม่โพธารามก็ขอเรียนเชิญ
ครับ
ตรงที่พิธีกรสองคนกำลังประชาสัมพันธ์ตรงนี้ได้เลยเนาะ
ไปให้บริการอะไรนะไปรับบริการไปใช้บริการได้
ใช้บริการ ครับผมงานบุญงานบุญ
เราก็เอาถุงดำให้เลยถุงดำถือ
ไม่กล้าเยอะเยอะ โอ้ยน้องปูทานเบาๆหน่อย
บ้านประเดาเรานะครับอย่าลืม ถุงนะครับมีไปแล้วนะครับถุงดำ เห็นขยะตรงไหนเก็บใส่เลยครับ ถ้าเลิกงานแล้วพ่อแม่จะได้ไม่ค่อยเดือดร้อน เพราะพ่อแม่ต้องแจกไหมครับเนี่ย
แจกไม่แจกเนาะ
แจก
แจกไม่แจกหยิบได้เลยจ้ะ
เหมือนกัน หยิบกันได้เลยครับ
หรือจะเป็นตรงนี้น้ำดื่ม
ใช่ ทีมงานของครูน้อย
ครับผมอีกหลายๆที่เนาะที่
ใสสะอาดเหลือเกินถ้าน้ำแข็งได้
ถ้าไม่เย็น5 โมงเย็นแน่
แน่นอนรอเป็น6-7 ชั่วโมง
ๆครับผม
เอาเข้ากล้องกันแล้ว
ตอนนี้ใช้เสียงไปเรื่อยๆนะครับด้านบนก็ทำพิธีการไป
ใช่เขายังไม่ได้โบกมือก็ไม่ต้อง
เขายังไม่ได้บอกให้หยุด
แปลว่าเสียงเราไม่ไปรบกวนเขา
ไม่เป็นไรไม่รบกวนใคร
ครับ เราก็มีหน้าที่ให้ความบันเทิงท่านเหมือนกัน
ครับผมประชาสัมพันธ์ไปเรื่อย
ใช่ แล้วก็บอกท่านด้วยนะครับไปร่วมบุญกันเพราะอะไรนะชาติหน้ามีหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้ารู้เรามาร่วมบุญกันตรงนี้แต่ถ้าของหมดแล้วก็สลดใจไม่ใช่
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวน้องๆจะพูดภาษามอญให้ฟังนะครับเด้ ช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างการทำพิธี
ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสงส์บริวารนี้ผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินฐารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้หากพระภิกษุสงฆ์รูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์
ทอดกฐินนะครับ
ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันเถิด
นี่คือเจ้าภาพใหญ่กฐินปีนี้นะครับ เจ้าภาพใหญ่ก็กำลังจะนำเงินไปถวาย เจ้าภาพมาจากที่ไหน
ครับ
มาจากจังหวัด
ระยอง
ระยองเฮียอะไรนะคุณ
เฮียเน่ง
เฮียเน่งนะครับเจ้าภาพจากระยองเฮียเน่งนะครับก็กำลัง ถวายกฐินปีนี้คือ เงินให้กับทาง วัดประเดานะครับ
นะโมสาธุครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ก็คือ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กฐิน ที่มาร่วมกันนะครับ ทั้งชุดเล็กชุดใหญ่นะฮะมาร่วมกับทางเจ้าภาพนะครับ
อิมานิมะยะภันเต ปังสกุลจีวรานิ สัปปาริวารานิ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิสัปปาริวารานิ ปฏิคันหาตุทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าป่าบังสกุลเพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย สิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ
แล้วก็พร้อมทั้งบริวารกฐินถวายพร้อมกันในช่วงนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้กรวดน้ำรับพรนะครับ ครับได้ครับ ถวายใจก่อนก็ได้ครับ อ๋อพระปัจจัยมีพระไตรพระไตรปัจจัยก่อน ปัจจัยก่อน ครับ มีพระอาจารย์อะไรก็ได้ครับพระปัจจัย ครับ
ตอนนี้ทางเจ้าภาพใหญ่แล้วก็เจ้าภาพกลางเจ้าภาพร่วมแต่ละเจ้าภาพนะฮะ ก็ มาร่วมถวายอยู่นะครับตอนนี้ ครับสวัสดีครับมาเจอเฮียเหน่งนะฮะเจ้าภาพใหญ่จากจังหวัดระยองท่านรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มีเกียรติมากฐินที่วัดปะเดาปีนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่า ญาติมากันเยอะเยอะเลยครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณนะฮะที่เฮียเหน่งนำกฐินมาให้แก่ชาวอำเภอบ่อไร่ที่วัดปะเดานะครับ
รู้สึก ขอบคุณมากครับ ด้วยความยินดีครับ
ครับสาธุสาธุครับ ผู้ใหญ่เราขยันครับผู้ใหญ่เราครับ ผู้ใหญ่เราขยันน่าดูครับปีนี้ <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มนับแล้วนะฮะ ก็เริ่มนับกันแล้วนะครับ อ้าวมาเจอหมวดวีกับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่วี มาร่วมงานกฐินที่วัดประเดาแล้วปีนี้
วัดประเดาครับ
แล้วส่วนของหมวดวีนี้วันที่เท่าไหร่ครับผม
วันที่ 8ครับ
ที่วัด วันที่8ใช่ไหมฮะ
วันที่8นะครับ
งั้นก็ขอเชิญหมวดเชิญชวนชาวบ่อไร่หน่อยครับ
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องนะชาวบ่อไร่และใกล้เคียงนะครับ
ครับ
ร่วมทำบุญกฐินที่วัดใหม่โพธาราม
วัดใหม่โพธารามตำบลไหนครับ
นะครับที่ตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับวันพรุ่งนี้ตอนเย็นอาจจะมีสมโภชแล้วก็จะแห่ขบวนจากที่หน้าร้านกมลวันการเกษตรไปที่วัดด่านชุมพลไปที่วัดด่านชุมพลนะครับวัดใหม่โพธารามไปประมาณ5
ครับผม ประมาณกี่โมงครับ
โมงโดยประมาณ
5 โมงเย็นนะครับพรุ่งนี้ฮะครับผม
5 โมงประมาณแล้วก็สมโภชกันก็มีรำวงพื้นบ้านอะไรนะครับแล้วก็ส่วนวันทอดกฐินวันที่8ตรงกับวันลอยกระทงก็ขอเชิญนะครับประมาณ10
ครับ ครับ
โมง
10 โมงครับผม
ประมาณ10 โมงหรือ10 โมงกว่า
ครับ
ประมาณนี้นะครับก็ขอ ร่วมทำบุญร่วมกันนะครับจะได้อานิสงส์ให้ทุกคนครับ
ครับผม ครับสาธุสาธุครับผมครับก็ดีใจนะฮะได้เจอท่านหมวดวีนะฮะก็พรุ่งนี้นะครับที่วัดใหม่โพธารามนะครับ แล้วก็วันที่8นะครับทอดกฐินที่วัดใหม่นะครับโอเคนะครับ สำหรับ วันนี้นะฮะก็ต้องขอจบ แค่นี้ก่อนนะฮะเพราะว่าผมจะต้องงานนี้เก็บ3ที่เลยนะฮะเดี๋ยวจะไปต่อที่วัดรัตนวรารามนะครับสวัสดีครับ